คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีชีวิตก็ ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางดีแล้วนะคะ แต่ว่าลึกๆลงไปเนี่ยกลับรู้สึกเหมือนมีช่องว่างบางอย่างอยู่ข้างใน เป็นความรู้สึกโหวงๆที่แบบอธิบายไม่ถูก ทั้งที่ภายนอกอาจจะดูสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแล้ว
ครับ ไอ้ความรู้สึกไม่สบายใจพื้นฐานแบบนี้นะครับ ในทางพุทธศาสนาอาจจะเรียกว่าทุกข์หรือดุขะ ซึ่ง มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นความเจ็บปวดรุนแรงเสมอไปครับ แต่อาจจะเป็นความไม่สมบูรณ์ ความไม่น่าพอใจที่มันแฝงๆอยู่ในประสบการณ์ชีวิตเรานี่แหละ
แล้วเราก็มักจะเจอเหมือนทางแยกนะคะ ที่ดูเหมือนว่าเราต้องเลือกว่าจะทุ่มเทสร้างชีวิตทางโลกไปเลย สร้างอาชีพ สร้างครอบครัว หรือว่าจะหันไปทางธรรมแสวงหาความสงบปล่อยวางเรื่องวุ่นวายไป
แต่ถ้ากรอบความคิดที่ว่าเราต้องเลือกนี่แหละครับ คือความเข้าใจผิดแหละครับ จะเป็นยังไงถ้าเป้าหมายจริง ๆ ของชีวิตคือการผสานสองเส้นทางนี้เข้าด้วยกัน
ค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องจุดมุ่งหมาย2ระดับของชีวิตมนุษย์ คือทั้งด้านทางโลกที่เราต้องรับผิดชอบ กับด้านทางธรรมที่มันลึกซึ้งกว่านั้น เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ เราจะใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพในทั้งสองมิติเนี้ยได้ยังไงบ้าง ลองดูระดับแรกกันก่อนไหมคะ จุดมุ่งหมายทางโลก ลองนึกภาพนะคะ เหมือนช่างฝีมือที่กำลังทำงานอย่างประณีตเลย จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงิน หรืออยากได้คำชมเชยนะคะ แต่เพราะเคารพในตัวงาน เคารพในกระบวนการอยู่ตรงนั้นแบบเต็มร้อย
ครับครับ
ในชีวิตเราก็คล้ายๆกันนะคะ การใส่ใจดูแลคนในครอบครัวของเรา หรือการเลือกที่จะซื่อสัตย์แม้ไม่มีใครเห็น การลงมือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือแม้แต่ความเมตตาเล็กๆน้อยๆที่เรามีให้คนอื่นเนี่ยค่ะ ก็เป็นการแสดงออกของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทางโลกแล้ว
ใช่เลยครับ แล้วก็ในสิงคาลวาทสูตรนะครับ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้สิงคาลกมานพทิ้งโลกไปเลย แต่กลับสอนเรื่องความรับผิดชอบ การปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความเคารพ ด้วยความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูเพื่อน หรือว่าลูกน้องบริวาร ซึ่งมันก็คือการสร้างคุณค่าผ่านบทบาททางสังคมของเรานี่เอง
อ๋อค่ะ
แล้วแนวคิดเรื่องกรรมนะครับ หรือการกระทำที่มีเจตนานะครับ ก็เน้นย้ำว่าคุณค่าที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ภายนอกที่มันคงทนถาวรอะไร แต่อยู่ที่คุณภาพของเจตนาของพลังงานที่เราส่งออกไปมากกว่า เขาเปรียบเหมือนการปลูกฝังกลิ่นหอมนะครับ คือแม้ดอกไม้จะร่วงไปแล้ว แต่กลิ่นหอมมันยังกระจายอยู่
ภาพเปรียบเทียบดีจังค่ะ
ครับ แนวคิดนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบกับยูไดมาเนียของกรีกโบราณ ที่เขามองว่าความสุขที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม มีความหมาย คือการกระทำดีๆ นั่นแหละครับ มีค่าในตัวมันเอง
ค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็คงมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าเราไปยึดติดกับบทบาทเหล่านี้มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว สถานะทางสังคมอะไรก็แล้วแต่ มันก็อาจจะนำมาซึ่งความกังวล ความกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปได้เหมือนกัน
ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่ระดับที่ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ที่เรียกว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริง หรือจุดมุ่งหมายสูงสุด อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่สิ่งที่เราทำแล้ว แต่เป็นการเข้าใจว่าเราคืออะไรกันแน่
ครับผม
บางทีเราอาจจะคิดนะคะว่าการตื่นรู้การหลุดพ้นอะไรแบบนี้เป็นเรื่องของพระ หรือนักบวชเท่านั้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมา คือการชี้ว่าปัญญามันงอกเงยขึ้นมาได้ ท่ามกลางความวุ่นวายในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ไอ้ความเครียด ความผิดหวัง ความเจ็บปวดต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งกีดขวางนะคะ แต่เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดีเลย ให้เราได้เรียนรู้และก็เข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ
ถูกต้องเลยครับ ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโกรธ กลัวหรือสุขเนี่ย มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ตามหลักปฏิจจสมุปบาท หรือหลักที่ว่าสิ่งต่างๆ มันอาศัยกันเกิดขึ้นนะครับ เหมือนโดมิโน มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงหรือแก่นแท้ของเรา พอเราเริ่มเห็นกระบวนการนี้ เราจะเปลี่ยนสถานะ จากการเป็นเหยื่อของอารมณ์ มาเป็นผู้รู้เห็นที่เข้าใจมันมากขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ดังนั้นการหลุดพ้นในทางพุทธ หรือนิโรธตามหลักอริยสัจสี่เนี่ยนะครับ จึงหมายถึงการดับไปของตัณหา ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ไม่ใช่แค่การไปกดข่มอารมณ์ไว้นะครับ แต่คือการเห็นทะลุไปเลยว่าไอ้ตัวตนที่เราคิดว่ามีอยู่จริง ที่เราพยายามปกป้องเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่สิ่งที่ประกอบขึ้นมาชั่วคราว ไม่มีแก่นสารที่ถาวร หรือที่เรียกว่าอนัตตานั่นเองครับ
พอเข้าใจแบบนี้แล้วสองระดับที่ว่ามาคือทางโลกกับทางธรรมมันก็ไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะคะ มันเหมือนจะผสานกันได้เอง ไม่ใช่ด้วยการพยายาม ว่าฉันจะต้องเป็นคนดี ฉันต้องเป็นนักปฏิบัติ แต่มันมาจากการที่ภาพลวงของตัวตนที่แยกส่วน ที่ต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา มันค่อยๆคลายลงไปเอง
ใช่ครับ แล้วเมื่อนั้นปัญญาคือความเข้าใจที่ถูกต้องกับกรุณา คือความเมตตาที่มันไม่มีเงื่อนไขนะครับ มันจะผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ตรงหน้าอย่างเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ใช่คุณธรรมที่เราต้องพยายามสร้างพยายามปั้นแต่งขึ้นมา
อืม เราก็ยังคงทำหน้าที่ต่างๆ ในโลกเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นครู เป็นพ่อแม่ เป็นคนทำสวน แต่เราไม่แบกรับบทบาทนั้นว่ามันคือตัวตนทั้งหมดของเรา
ครับผม
เหมือนคนที่สร้างปราสาททรายอย่างตั้งใจ สวยงามเลย แต่พอคลื่นซัดหายไปก็ไม่ได้ทุกโศกอะไรมากมาย เพราะเข้าใจธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วมรดกที่แท้ถึงที่เราอาจจะทิ้งไว้เบื้องหลังเนี่ย อาจจะไม่ใช่ชื่อเสียงหรือทรัพย์สมบัติอะไรเลย แต่อาจจะเป็นคุณภาพของความตระหนักรู้ quality of presence ที่เราใส่ลงไปในการกระทำแต่ละขณะ เป็นเหมือนระลอกคลื่นของสติ ของความเมตตา ของความชัดเจนที่เราส่งต่อออกไปในโลกนะครับ
และสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ มันเข้าถึงได้ในทุกขณะจิตเลย ผ่านเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างที่ท่านติกนัทฮัน เคยชี้ให้เห็นถึงปาฏิหาริย์แห่งการเจริญสตินะคะ ไม่ว่าจะในการล้างจาน การเดิน หรือแม้แต่การฟังใครสักคนอย่างตั้งใจอย่างลึกซึ้ง
อืม ครับ
บ้านของเรา โต๊ะทำงาน หรือทางเดินที่เราใช้ประจำวัน ก็คือพื้นที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดแล้ว งั้นโดยสรุปแล้ว ชีวิตก็อาจจะเป็นเหมือนการเชื้อเชิญให้เราใช้ชีวิตทั้งสองด้านนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เป็นเหมือนช่างฝีมือที่ทุ่มเทสร้างสรรค์งานตรงหน้า แต่ก็ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยมันคือดิน น้ำ ลมไฟ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ ถ้าพอเราเข้าใจแบบนี้คำถามเดิมๆที่อาจจะเคยกวนใจเราว่า เอ๊ะ จุดมุ่งหมายในชีวิตของฉันคืออะไร น้ำหนักของคำถามนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะคำถามนั้นมันมักจะชี้ไปที่อนาคต หรือไปหาอะไรข้างนอกตัวทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องไขว่คว้าอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา
แต่คำถามที่อาจจะตรงประเด็นกว่า แล้วก็ดึงเรากลับมาสู่ปัจจุบันขณะได้ดีกว่าก็คือ ในขณะนี้ในสถานการณ์ตรงหน้านี้ เราจะตอบสนองด้วยความตระหนักรู้ ด้วยความรับผิดชอบ และด้วยความเมตตาได้อย่างไร
การใช้ชีวิตจากจุดนี้ไป ทีละขณะทีละขณะนี้แหละครับ อาจจะทำให้การแสวงหาจุดมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่อะไรข้างนอก มันค่อยๆ ลดความสำคัญลงไปเอง ไม่ใช่เพราะเราท้อถอยหรือยอมแพ้นะครับ แต่เพราะเราเริ่มเห็นว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ขาดอะไรเลย แล้วจุดมุ่งหมายที่แท้จริง มันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
ค่ะ ขอฝากข้อคิดสุดท้ายไว้นะคะ ว่าจุดมุ่งหมายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปค้นพบที่ปลายทาง แต่มันคือสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วในขณะที่เราตื่นรู้อยู่กับชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ด้วยการพยายามสร้างตัวตนให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ แต่ด้วยการค่อยๆ วางความคิดที่ว่าเรายังขาดเรายังบกพร่องลงไป
ครับผม เมื่อนั้นความสงบนิ่ง ความเบิกบาน มันอาจจะเปิดเผยตัวมันเองออกมา แล้วชีวิตที่เป็นอยู่ณขณะนั้นแหละครับ จะเริ่มขับขานความหมายของมันออกมาเอง นั่นคือจุดที่จุดมุ่งหมายที่ลึกที่สุด มันได้เบ่งบานออกมาแล้ว เราไม่ต้องตามหามันอีกต่อไป เพราะเรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับมัน ในทุกๆขณะนี้เองครับ